สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ช่อง Ronnarit นะครับเรียกว่า ช่อง Ronnarit Onthong นี่แหละครับทาง YouTube ก็ชื่อเดียวกันครับ วันนี้นี่ที่มาเล่าประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับทุเรียนใหญ่ นะครับเน้นทุเรียนใหญ่แล้วก็ ทุเรียนเล็กก็นำไปใช้ได้ครับ ไอ้สูตรนี้ของผมที่ว่านี่จากประสบการณ์นะครับที่ทำแปลงนี้มานะครับแปลงนี้หลายปี ผมไม่เคยเจอ ยอดที่ขนาดรุนแรงแตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตั้งแต่ระยะทำดอก นะครับช่วงทำใบอันเรากระตุ้นให้เขาแตกอยู่แล้วนะครับไอ้นั้นเราไม่นับ ช่วงตั้งแต่ทำดอกนะครับ เราแรงใบนะครับให้ออก พอแหวงใหญ่นะดอกหอมเนี่ย ใบแก่แล้ว บางต้นก็ยังไม่แก่ ก็ฉีดกดไปมั่งนะครับเร่งตัดรองตัดเสริมแมกนีเซียมสังกะสีแรงให้ใบแก่ไปเซตไปดอกบาน ไม่เจอ พอมันออกไปแล้ว มารุ่นลูกอ่านกกระทาไม่เจอ มารุ่นไข่ไก่นะครับ ไม่เจอ เทคนิคนี้ ไม่ใช่ผมใช้สารควบคุมยอดนะครับนะ ผมเนี่ย เล่าให้ฟังว่าการใส่ปุ๋ยของผมและการรดน้ำของผมเนี่ย รดน้ำรดพออยู่ได้ ใส่ปุ๋ยพออยู่ได้ ฉีดผลอาหารยิงไปที่ลูก ที่ใบถ้ามีไร มีแมลง ฉีดแต่ถ้าไม่มีแมลงรบกวน ไม่ฉีด นะครับทางใบ นี่แหละที่ผมทำน้ำก็ให้พอดีพอดีไม่ถึงไม่ต้องดันน้ำนะครับตั้งแต่เล็กเลยมาจนใหญ่ไม่ต้องดัน ปุ๋ยก็ตอนใหญ่นี่ใหญ่ขนาดนี้ครับยี่สิบปีสามสิบปีนี่ผมให้นะครับไม่เกินครึ่งกิโล สี่กรัมสามกรัมสี่กรัมผมจะเน้นยอด นะครับไม่เคยเจอยอดเลยนะครับแล้วจนมากระทั่งตอนนี้นี่ที่เห็นอยู่ด้านล่างก็ นะครับ ขนาดกดโคกแล้วเดี๋ยวกลับกลองให้ดูว่าครับ ขนาดกดโคก อ๋อไม่ต้องกลับก็ได้ครับไปเดินไปเลยเลยครับ ไปรดน้ำอยู่ครับ เนี่ยครับขนาดกดโคก นะครับลูกมันมันท้ายมั่งแล้วครับนะธรรมชาติก็มัน เดี๋ยวผมไม่ได้ยอดตรงไหนทีวะ อ๋อนี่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  เปิดว่านี่ยอดไหมครับบนว่าผมนะ นะครับ บนบนบนนั้นนะยอดมันมาปานนั้นแล้ว สองใบสามใบเล็กๆนะครับพอปุ๋ยเราให้มันไม่เกินนะครับ ปุ๋ยเนี่ย มันไม่เกินจนไปกระตุ้นใบได้ มันบำรุงลูกได้ น้ำก็เหมือนกันครับ มันผมให้ไม่มากเกินให้พอดีพอดี เช็คดินให้มีความมาดนะครับ อย่าให้แห้งจนเป็นฝุ่น ไม่ใช่ว่าติดลูกแล้วเว้ย กูแม่งดันน้ำเลย ชั่วโมงต้องชั่วโมงนะครับไอ้แบบนั้นนะผม ให้เลยครับไม่เกินสิบห้าวันหรือยี่สิบวัน ยอดไล่ทันทีครับ พอสาเหตุได้ สาเหตุจากเรานี่แหละครับเจ้าของสวนนี่แหละไม่ใช่ว่าไปโทษต้นเรียนไปโทษสภาพอากาศ นะครับปุ๋ยก็ใส่เอาที่ ซื้อมาสิบชอบใส่ ต้นหนึ่งสองสามโล ถ้ายอดไม่ออกแล้วผมไม่ทีบ นะ ปลูกกันยับยับเลยครับผม